สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะขึ้นบทใหม่ค่ะ ก็คือบทที่ 7 นั่นเองมีชื่อเรื่องว่านักคิดสมองใส ซึ่งก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องของเนื้อหากันนะคะ เราก็ต้องมาเรียนเรื่องของคำศัพท์กันก่อนค่ะ ซึ่งคำศัพท์นี้จะเป็นคำศัพท์ที่ปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องของนักคิดสมองใสนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามีคำศัพท์อะไรกันบ้างค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ ก็คือเนื้อหานี้มาจากหนังสือเรียนภาษาพาทีนั่นเองค่ะ ก็คือหนังสือเรียนสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนสามารถนำหนังสือเล่มนี้มาอ่านแล้วก็ทบทวนคำศัพท์ได้จากหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ พอนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนทุกคนเปิดไปที่บทที่ 7 เรื่องนักคิดสมองใสค่ะ จากชื่อเรื่องนะคะ นักเรียนก็คงจะพอเดาได้แล้วว่าจะต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับการที่นักเรียนจะต้องได้คิดอะไรต่างๆ แน่นอนเพราะว่าในเรื่องนี้นะคะครูพิมพ์ขอแอบบอกก่อนว่าจะต้องมีการทดลองต่างๆ ด้วยนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มเรียนคำศัพท์คำนำเรื่องกันเลยนะคะ ให้ทุกคนเปิดไปที่หน้า 104 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตี ชี้ สู้ เขี่ย มีด ฉีด บีบ ดื่ม โยน ห่วง ขวด มะนาว เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ หน้าต่อไปหน้า 105 ค่ะ นกกระจอก นักวิทยาศาสตร์ รุ้งกินน้ำ จ้า เบื่อ แผด ฝอย ผล เติม กลาย เกลือ เปลี่ยน ผลัก เปรี้ยว เหยาะ เฉพาะ นักคิด วางแผน แสงแดด นอกชาน ยืนยัน น้ำเชื่อม หัวใจ กระทบ กรีดกราด กลางแจ้ง พรมผ้า ครู่เดียว นิดหน่อย นัดหมาย ละอองน้ำ อธิบาย ปฏิเสธ การทดลอง สมองใส ความภูมิใจ โทรทัศน์ ดวงอาทิตย์ อันนี้ก็เป็นคำศัพท์ในเรื่องของคำนำเรื่องในบทที่ 7 เรื่องของนักคิดสมองใสนะคะ ซึ่งคำศัพท์นี้นะคะจะไปปรากฏอยู่ในเนื้อเรื่องของเรื่องนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะครูพิมพ์ก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้ทำกันด้วย ซึ่งกิจกรรมของครูพิมพ์ก็คือ เป็นกิจกรรมอ่านคำศัพท์นั่นเองค่ะ กิจกรรมอ่านคำศัพท์ของครูพิมพ์ก็คือ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์เรียงลำดับตามหมายเลขที่กำหนดให้ โดยการอ่านคำศัพท์เนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มอัดวิดีโอนะคะครูพิมพ์จะให้ทุกคนเนี่ยแนะนำตัวเอง โดยการพูดชื่อ นามสกุล ชั้น เลขที่ แล้วค่อยตามด้วยหัวข้อสอบอ่านนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกฤษมณี ชั้นประถมศึกษาปีที่2/1 เลขที่ 6 วันนี้ผมจะมาอ่านคำศัพท์บทที่ 7 เรื่องนักคิดสมองใสครับ คำที่ 1 มะนาวเปรี้ยว 2. รุ้งกินน้ำ 3. นกกระจอก ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบ 10 คำค่ะ ซึ่งคำศัพท์ของครูพิมพ์นะคะ จะมีทั้งหมด 10 คำนะคะ เป็นคำศัพท์ที่เราเพิ่งได้อ่านมาเมื่อกี้นั่นเองค่ะสำหรับการอัดคลิปวิดีโอนะคะ ใครที่อัดคลิปวิดีโอแล้วก็สามารถ ส่งมาในกลุ่มไลน์ห้องของแต่ละห้องนะคะ ซึ่งงานชิ้นนี้นะคะครูพิมพ์จะให้ทุกคนน่ะได้ทำในช่วงเสาร์อาทิตย์นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สะดวกที่จะอัดวันนี้นะคะ ก็สามารถทำได้เลย แต่สำหรับใครที่ไม่สะดวกแล้วก็ยังไม่มีเวลาว่างนะคะ หรือว่ายังไม่มีความมั่นใจในการอ่านนะคะ ก็ให้ฝึกให้คล่องก่อนนะคะ แล้วก็มาอัดคลิปวิดีโอในวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยค่ะ แล้วก็ทยอยส่งมาให้ครูพิมพ์นะคะ การให้คะแนนนะคะครูพิมพ์ก็จะให้คะแนนถ้าใครอ่านผิดคำไหนครูพิมพ์ก็จะหักเล็กๆน้อยๆนะคะ ฟังจากน้ำเสียงการออกเสียงตัวคำควบกล้ำตัวรอเรือ ตัวลอลิงนะคะครูพิมพ์ก็จะดูหลายๆ องค์ประกอบนะคะ แล้วก็ให้คะแนนเด็กๆนะคะสำหรับใครที่เสร็จแล้วก็ส่งคลิปมาให้ครูพิมพ์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาการสอนก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อัดคลิปวิดีโอแล้วก็สามารถส่งมาให้ครูพิมพ์ในกลุ่มได้เลยค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่บทเรียนหน้านะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย